สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Meta Tarot นะคะ วันนี้จะมาทำ Pick a card ให้ทุกคนเล่นกัน ซึ่งหัวข้อก็คือ สาม ประโยคที่ไพ่อยากบอกคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าแต่ละกองไพ่เนี่ยจะมอบประโยคอะไรให้กับคุณ มาดูกองแรกกันนะคะ นี่คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม เพื่อนๆนะคะสามารถทำจิตใจเป็นสมาธิ แล้วก็หลับตาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเมื่อลืมตาขึ้นมาพบว่ากองไพ่ไหนที่ดึงดูดคุณที่สุดเนี่ยก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ เลือกตามสัญชาตญาณความชอบอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆนะคะ อยากที่จะเลือกแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากคนกองที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่ง นี่คือไพ่ที่คุณเลือกนะคะ possibilities ผู้หญิงในภาพนี้นะคะ เขาชื่อว่า ชาร์ลอตนะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยเป็นโลกใต้ทะเล มันมี คือโลกใต้ทะเลอะค่ะ มันมีความลึกลับ แล้วก็มีอีกมากมายที่มนุษย์ยังไม่ ยังไม่ค้นพบอะ ยังมีอีกสัตว์ทะเลอีกเยอะมากมายที่เรายังไม่ได้ค้นพบนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมไพ่ใบนี้ถึงเรียกว่า possibility เพราะว่าความเป็นไปได้ของคนเราค่ะ ของโลกนี้อะไรก็ตาม มันบางทีมันไม่สิ้นสุด บางทีมันก็เป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะคะ โอเค และนั่นก็คือพลังงานของไพ่ใบนี้ ต่อไปนะคะ เรามาเปิดดูไพ่ที่คุณได้กัน แม่หมอได้ทำการสับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเป็นประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่สอง แล้วก็ประโยคที่สาม แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย ประโยคแรก เจ็ดถ้วยนะคะ แปดถ้วย เจ็ดไม้เท้า อืม ก็จะมาเปิดให้ครบเลยนะคะ ประโยคที่สอง heavy go ahead on เหมือนเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์อะ power พลัง พลังงาน อ่ะ เหมือนสายฟ้าแลบ สายฟ้านะคะ มีการ มีความเชื่อมโยงอยู่นะ สวิตช์ แล้วก็พลังงาน อ่า ขอจัด ต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม ประโยคที่สามเดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกัน เป็นไพ่ Oracle นะคะ สามใบมารวมกันเป็นประโยคเดียว Spontaneity คือมันแปลว่าความเป็นธรรมชาติอะ ความเป็นธรรมชาติของคนเราของคน Truth และ ใช้เวลากับเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็ประโยคแรกนะคะ เจ็ดถ้วย แปดถ้วย แล้วก็เจ็ดไม้เท้า ประโยคแรกเนี่ย แม่หมอมองว่า คุณอย่าได้สูญเสียตัวตนของคุณไป เพราะคนอื่นไม่เห็นด้วยกับความคิดกับการตัดสินใจของคุณ อย่าได้สูญเสียความฝันที่ตัวเองมุ่งมั่น อย่าได้ให้คำพูดหรือว่าความคิดของคนอื่นมามีผลต่อความคิดของคุณ คือเราสามารถรับความคิดเห็นจากคนอื่นได้ ถ้าหากความคิดเห็นนั้นมันมีประโยชน์ที่ ที่คุณจะนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนานะคะ แต่ว่าถ้าหากสิ่งที่โจมตีคุณอยู่เป็นอะไรที่แบบ toxic อ่ะ คุณก็ควรที่จะปล่อยมันไปข้างหลังซะ คืออย่าไปเอามันมาเป็นแบบพลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตอ่ะ คุณจะต้องปล่อยวางสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณ แล้วก็เดินไปในทิศทางที่มันดีกว่า ถ้าหากคุณมีความฝันนะคะ มีเป้าหมายอะไรบางอย่างเนี่ย ก็ขอให้มุ่งหน้าไปในเส้นทางนั้น ถ้าหากตอนนี้จุดที่คุณอยู่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่ คุณไม่ได้แบบเป็นตัวของตัวเองเต็มที่อ่ะ เรามองว่าคุณอาจจะต้องย้ายนะคะ หรือแบบปรับเปลี่ยนการงาน ปรับเปลี่ยนสถานที่อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะค้นหาด้วยแหละว่าแบบ เออ ถ้าเราลองเดินไปทางนั้น เราลองย้ายไปตรงนั้น มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่หลักๆสำคัญก็คือประโยคนี้บอกว่าอย่าสูญเสียตัวเองเพราะคนอื่นนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สอง คุณได้ไพ่ heavy นะคะ ที่แปลว่าหนัก go ahead แล้วก็ on go ahead ก็คือแบบลุยเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นรูปสวิตช์ไฟ สวิตช์เปิดปิดที่หัวคนนะคะ แล้วก็ power นะคะ เป็นเหมือน มันเหมือนดอกทานตะวันอะ แต่ว่ามันก็มีความเป็นแบบสายฟ้าฟาดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เนี่ยเราอ่านได้ว่า คุณจะต้องเปิดสวิตช์ความเป็นตัวคุณที่แท้จริงออกมา ดึงศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณออกมา บางทีคุณเก่งกว่าที่คุณคิด คุณแกร่งกว่าที่คุณคิด ความแข็งแกร่งนั้นของคนเราอะค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่การแบบร่างกายแข็งแรงหรือว่าการมีอำนาจหรืออะไรนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่การปล่อยวางก็ได้ อะไรที่มันหนักเราก็แค่เอาออก อะไรที่เราแบกไว้ เราก็แค่แบบปล่อยวางมัน ทิ้งมันไปอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ คือ คือความแข็งแกร่งของคนเราที่มันซ่อนอยู่นะคะ มันคือความ มันมาจากภายในอะ มันคือความคิด ความรู้สึก เพราะว่าอะไรที่มันเหนือการควบคุมของคุณ บางทีคุณก็ทำอะไรมันไม่ได้ค่ะ คุณก็ทำได้แค่ โอเค ตื่นรู้แล้ว และการตื่นรู้ครั้งนี้แหละ ก็คือการทิ้งสิ่งที่มัน คือแบบคุณคิดไปก็ไม่มีประโยชน์ คุณถือไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย คุณก็แค่ปล่อยมันลงไปเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือพลังในตัวคุณที่ซ่อนอยู่อ่ะ คือสิ่งที่คุณจะต้องดึงออกมา คุณจะต้องมองให้ออกว่าอะไรที่คุณควรปล่อยในตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม คุณได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะคะ แต่ว่ามันแปลว่าความเป็นธรรมชาติ อืม แล้วก็ truth นะคะ ความจริง แล้วก็ใช้เวลากับเพื่อน ประโยคที่สามเนี้ยค่ะ <coughs> สิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะ ก็คือคุณจะต้องยอมรับในความเป็นตัวเอง ยอมรับในนิสัย ยอมรับในความเป็นตัวคุณที่แท้จริง คุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คุณถนัดอะไร ไม่ถนัดอะไร บางทีคุณอาจจะมีนิสัยที่ไม่ดีบางอย่างก็ได้ ซึ่งคนเราทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นคือโอบรับตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบนี้ อ่ะ เรามีนิสัยที่อาจจะไม่ดีแบบนี้ โอเค ก็พยายามเข้าใจจุดนั้นว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น ถ้าแก้ได้เราก็แก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยมันมีเพื่อนขึ้นมานะคะ คือใช้เวลากับเพื่อนขึ้นมา เรามองว่าการที่คุณยอมรับตัวเองได้อย่างที่เพื่อนรักยอมรับในความเป็นคุณอะ แบบนั้นนะคะ มันคือการแบบให้เกียรติตัวเองแล้วก็เคารพตัวเอง อืม คือเพื่อนอะสำคัญกับคุณนะ เราว่าเพื่อนคือคนที่เพื่อนที่ดีนะคะ มักจะรับได้ในสิ่งที่เราเป็นนะคะ แบบนิสัยเสียของเราหรือว่าอะไรเงี้ย เพื่อนที่ดีจะกล้าที่จะเตือน กล้าที่จะด่าเราอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ คือคุณจะต้องยอมรับว่าคุณเป็นแบบนี้แบบนี้ ถ้าคุณทำไม่ดีจริง คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณไม่ดีจริง ถ้าคุณทำดีแล้วไม่มีใครมองเห็นหรือว่าไม่มีใครคิดแบบคุณ คุณก็แค่เคารพตัวเองแล้วก็แบบ เออ แต่ว่าฉันเชื่อในความดีของฉัน แล้วฉันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องการให้คนอื่นมายอมรับก่อน ฉันถึงจะยอมรับตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนพอจะ <laughs> พอจะเข้าใจไหมที่ ที่แม่หมอพยายามอธิบายนะคะ ประมาณนี้นะ อืม และนี่ก็คือสามประโยคของคุณนะคะ คนกองที่หนึ่ง โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนกองที่สองนะคะ นี่คือไพ่ที่คุณเลือก Strength นะคะ ความแข็งแกร่ง ผู้หญิงในภาพนี้ชื่อว่า ชื่อว่าอะไร ทุกคนมาช่วยกันอ่านหน่อย อา อาเซล่าเหรอคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าในภาพนี้เราจะเห็นว่ามีหมี มีน้องหมีเต็มไปหมดเลยนะคะ หมีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความบึกบึน แข็งแกร่ง พลังเยอะ แรงเยอะนะคะ อืม แล้วก็น่ารักด้วย อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ความแข็งแกร่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ หรือไม่ก็ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณแกร่ง คุณแข็งแกร่งอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณได้ประโยคอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นไพ่ที่แม่หมอได้ทำการสับและเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเป็นประโยคแรก ประโยคที่สอง แล้วก็ประโยคที่สาม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ประโยคแรกนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ราชินีถือดาบ The High Priestess และ The World ว้าว ไพ่พลังงานแบบว่า พลังงานหญิงมาก พลังงานแบบหญิงแกร่งสุดๆ อืม มาต่อไปนะคะ ประโยคที่สอง And there I was surrounded ฉันเคยถูกห้อมล้อมด้วย ฉันเคยถูกห้อมล้อมด้วยใครนะคะ ด้วยใคร มีใครบางคนแบบ เคยอยู่เนี่ย คือเคยอยู่แบบในหมู่คนถูกห้อมล้อมด้วยใครอะไรอย่างเงี้ย Nobody here but us folk ไม่มีใครอยู่ที่นี่ มีแต่ เอ่อ มีแต่กลุ่มของเรา มีแต่พรรคพวกเรา Passion อืม รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวกับการ ที่เกี่ยวกับ passion ความฝันอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ ประโยคที่สามเป็นไพ่ Oracle สาม สามใบนะคะ มารวมกัน Ownership ความเป็นเจ้าของ Consciousness Consciousness นี่จิต จิตสำนึก แล้วก็ plan a vacation นะคะ วางแผนไปท่องเที่ยว โอเคค่ะ สำหรับประโยคแรกนะคะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ เกี่ยวกับการเหมือนคุณเดินมาถึงทางแยกของชีวิต ทางแยกของเรื่องราวบางเรื่องนะคะ ที่มันเป็นเรื่องราวที่ใหญ่ เหมือนเป็นการตัดสินใจที่ ที่มันอาจจะแบบเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ เอ่อ รูทีนชีวิตของคุณไปเลยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ความเป็นอยู่นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคแรกมองว่าคุณต้องทำการตัดสินใจในเรื่องนี้ให้เด็ดขาดด้วยสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณคืออะไร ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูนะคะ เรื่องอะไรที่คุณกำลังสับสนอยู่เหมือนยังไม่เลือกสักที ยัง กังวลอยู่ ขอให้ใช้สัญชาตญาณนำทางในตอนนี้นะคะ สุดท้ายเนี่ย มันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น เมื่อคุณ ตัดสินใจที่จะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง แต่ว่าก่อนจะตัดสินใจนั้น คุณจะต้องถามหัวใจตัวเอง นะคะ ว่าคุณต้องการสิ่งนี้จริงไหม ต่อไปนะคะ ประโยคที่สอง ประโยคที่สองเนี่ยมองว่ามันเกี่ยวกับสังคมอะ สิ่งที่แม่หมออ่านได้คือ อยู่กับผู้คนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน มีความฝันเดียวกัน อยู่กับคนที่ มีพลังงานคล้ายๆกัน แล้วคุณ จะสรรสร้างตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คุณจะเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ถ้าหากคุณได้อยู่ ในสภาพแวดล้อมที่ใช่ คนที่ใช่ เหมือนมันเกี่ยวกับความฝันคุณนะ แบบบางทีคุณอาจจะอยากไป เรียนต่อในด้านใดด้านหนึ่งที่มันเป็น ที่มันเป็นด้านเฉพาะอะ เพราะฉะนั้นคุณเลยต้อง เดินไปหา เดินไปหาผู้คนเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับ passion เหล่านี้ passion นี้ เพื่อที่คุณจะได้แบบ รายล้อมไปด้วยผู้คน ที่มีความคิดคล้ายๆกัน และนั่น และนั่นมันเกี่ยวข้องกับการ กับตัวคุณที่จะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงต่อนะคะ แบบถ้าคุณมีความฝันนี้แล้วคุณอยากที่จะทำมันให้เป็นจริง อยากที่จะเก่งในด้านนี้ คุณก็ต้องเลือก เลือกที่จะเดินตามสัญชาตญาณของตัวเอง ต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม คุณได้ ownership consciousness แล้วก็ plan a vacation ตรงเนี้ยมันมีความแน่ เออ มันมีความ แน่ใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ถ้าหากคุณ เหมือน มีความใฝ่ฝันอยากไปเรียนต่างประเทศ ไปต่อต่างประเทศ หรือทำอะไรที่ต่างประเทศเนี่ย มองว่าคุณจะต้องหาโอกาสนั้นให้ได้นะคะ เหมือนคุณจะได้บินลัดฟ้าไปแบบทำอะไรที่นั่น ทีนี้เนี่ยประโยคที่สามคืออะไรมา ฟังกันค่ะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นเจ้าของชีวิตและความคิดของตัวเอง ไม่มีใครสามารถบงการหรือชักนำคุณได้ถ้าคุณไม่ไม่ยอม ก็คือ ownership เนี่ยเกี่ยวกับความเป็นเจ้าของนะคะ consciousness เกี่ยวกับจิตสำนึก เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณรู้ตัวว่าคุณต้องการอะไร คุณจะต้องแบบเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณต้องการ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง และเราก็เชื่อว่าคุณเป็นคนที่แบบหนักแน่นมากพอกับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็หมายถึงคุณอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร ก็ไปเลยค่ะ ความคิดคนอื่นไม่ไม่สำคัญเท่าความคิดของคุณแล้ว ณ จุดนี้นะคะ อยากไปเที่ยวก็เริ่มต้นวางแผนการเดินทางได้เลยนะคะ Plan a vacation ลงมือ บินลัดฟ้าไปตามหาความฝันของตัวเอง และนี่ก็คือ สาม ประโยคนะคะสำหรับคุณคนกองที่สอง โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นคำทำนายของคุณนะคะ แล้วไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่สาม นี่คือไพ่ที่คุณเลือกนะคะ คุณเลือก power นะคะ พลัง และผู้หญิงในรูปคนนี้นะคะ ชื่อว่า เอ่อ ทไวล่า หรือเปล่าคะ ทไวล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้สายตาเขามีพลังมาก อืม แน่วแน่ มุ่งมั่น แบบมี มีดวงตาที่เป็นประกาย แล้วก็มีสัตว์นะคะ ล้อมรอบ ล้อม สัตว์ที่ล้อมรอบเขาเนี่ย เป็นสัตว์ที่หลากหลายอยู่นะ มีทั้งค้างคาว นกฮูก กระต่าย แมว แมงมุม แมงมุมเกาะตรงนี้ด้วย เหมือนเป็นสัตว์แบบว่าที่มีทั้ง มี มีจุดเด่นแตกต่างกันไปอะค่ะ อย่างเช่นแมงมุมก็จะแบบมีพิษ สร้างใยได้ นกฮูก เอ่อ มองเห็นในที่กลางคืนได้ดีอะไรเงี้ย เม่นก็มีสิ่งที่ป้องกันตัวเอง อยู่ภายนอก กระต่ายก็คือน่ารักนะคะ แมวก็คืออะไร แมวก็คือเก้าชีวิต อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังที่คุณเลือกเนี่ย มีสามประโยคอะไรอยากบอกกับคุณนะคะ และนี่ก็คือไพ่ที่ทำการสับและเลือกไว้แล้วนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่สอง และประโยคที่สาม มาดูกันว่าสามประโยคนี้คืออะไรนะคะ มาเปิดกันเลย สามถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้า ราชินีถือถ้วย ต่อไป ประโยคที่สอง ทีฮีฮ่าฮ่า เป็นเอ่อ เสียงหัวเราะนะคะ แบบทิกคักคักอะไรเงี้ย Love โอ้โห ความรัก รัก Eternal Bliss ความสุขชั่วนิรันดร์ โอ้โห ความรักเด่นนะเนี่ย ประโยคที่สอง ต่อไปนะคะ ประโยคที่สามเป็นไพ่ Oracle สามใบมารวมกัน Past อดีต Stand tall and strong ยืนให้สูงและแข็งแรง มั่นคง และ Beauty Ritual นะคะ การพิธีทางความงาม การแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำความงามอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ก็ประโยคแรกนะคะ เรามองว่ามันมีพลังงานที่แบบ ที่ขัดกันอยู่นิดนึง ก็คือสามถ้วยเนี่ยมันดูรื่นเริงมีความสุข แต่ว่าเก้าไม้แล้วก็ Queen of Cups เนี่ยมันรู้สึกถึง ความหนักใจอะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เนี่ยแม่หมออ่านได้ว่า แคร์คนอื่นเยอะแล้วนะคะ อย่าลืมแคร์ตัวเองบ้าง เห็นแก่ความสุขส่วนรวมแล้ว อย่าลืมเห็นแก่ความสุขส่วนตัวบ้าง คุณไม่ผิดเลยนะคะ ถ้าคุณจะกั้นไม่ให้ใครเข้ามาล้ำเส้นของคุณ เพราะบางทีถ้าหากคุณใจดีเกิน แคร์คนอื่นเกิน พยายามแบบทำให้คนอื่นมีความสุข ทำให้คนอื่นพอใจ คุณจะเหนื่อย คุณจะเหนื่อยเองนะคะ จริงๆ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยดูอย่างภาพนี้คุณเหมือน ถ้า ถ้า ถ้ามันเนี่ยดูตามภาพที่มันเชื่อมต่อกัน มองไปที่คนที่มีความสุข แล้วก็แบบ มีความสุขกันจังเลยเนอะ ฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวตรงนี้ อ่ะถัดมา <sighs> แบบมันดูมีความเหนื่อยอะ แบบหนัก หนักหนักอะ หนักอกอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะ พยายามจะเข้าใจอะไรบางอย่าง แล้วก็พยายามที่จะเหมือนปลอบใจตัวเอง บางทีคุณอาจจะปล่อยให้คนอื่นเข้ามาล้ำเส้นคุณมากเกินไปก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สอง ทีฮีฮ่าฮ่า love แล้วก็ eternal bliss ประโยคนี้นะคะ มองว่าเกี่ยวกับความรัก ประโยค เอ่อ คำพูดที่แม่หมออ่านได้เนี่ยก็คือ คุณจะโชคดีในเรื่องความรักนะคะ เจอคนที่พึ่งพิงได้ยามอ่อนล้า ดูจากนกนะคะที่พิงกัน แม้จะมีแสงแดดร้อนแรงอาทิตย์สาดส่องนะคะ คุณก็สามารถที่จะ พึ่งพาพึ่งพิงใครสักคนได้ คุณยิ้มได้หัวเราะได้ เพราะคนคนนี้ และนั่นจะทำให้คุณ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว คุณจะมีความสุข สุขนี้ก็เพียงพอ อืม ถ้าหากคุณยังไม่เจอคนคนนั้นนะคะ ก็แม่หมอก็ขอให้คุณได้พบเจอโดยเร็ววันนะคะ หรือไม่ก็ถ้าหากไม่ใช่คู่ชีวิตเนี่ย คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะคะ บางทีการมีเพื่อนที่ดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐในชีวิตจริงๆ ยามเศร้าก็มีเพื่อนให้หัวเราะด้วยกัน ช่วยเหลือกัน นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตแล้วนะคะ ต่อไปประโยคที่สาม คุณได้ past อดีตนะคะ stand tall strong ยืนให้สูงและมั่นคง แข็งแรง พิธีทางความสวยงาม ประโยคที่สามเนี่ยแม่หมออ่านได้อย่างนี้ค่ะ คุณก้าวข้ามความอ่อนแอในอดีตได้ ด้วยการเชื่อมั่นว่าตัวเองแข็งแกร่ง และไม่ได้ด้อยกว่าใครเลย ด้วยการรักตัวเองนะคะ คุณจะต้องพยายาม คือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณท้อหรืออะไรเงี้ย ขอให้ย้ำเตือนตัวเองไว้ว่าคนที่พาตัวคุณให้เดินมาถึงจุดนี้ได้คือตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณเก่งมากนะคะ อย่าลืมดูแล ตัวเอง บอกรักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี ให้งดงามทั้งภายในและภายนอก ภายในก็คือ ความรู้สึก ความคิดนะคะ จิตใจ คิดดีทำดีนะคะ ภายนอกก็คือรูปลักษณ์ภายนอก เผ้าผม การแต่งกายนะคะ พอคุณทำตัวเองให้ดูดี ดูดีเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่า คือมันเป็นเหมือนจิตวิทยา คุณก็จะรู้สึกว่า เออ มัน เราก็แบบ สวยเหมือนกันนะ เราก็แบบ เลิศเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะฉะนั้นขอให้ เห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆนะคะ ใจดีได้แต่อย่าเยอะเกิน เพราะพอเยอะเกินใจดีเยอะเกินเนี่ย ให้คนอื่นเยอะเกิน คนอื่นก็จะเริ่มมองไม่เห็นคุณค่าของคุณแล้ว ใจดีอย่างพอดีพอดีนะคะ แม้เราก็เชื่อว่า ไม่ว่าอดีตมันจะเคยอ่อนแอแค่ไหน ณ ปัจจุบันนี้คุณจะเข้มแข็งมากกว่าเดิม แล้วก็แข็งแกร่งมากกว่าเดิม ด้วยตัวของคุณเองอย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นคำทำนายของคุณนะคะ คนกองที่สาม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ